จังโก้ที่เห็นว่าลูกน้องของตัวเองกำลังเสียท่า จังโก้เลยสะกดจิตให้พวกลูกน้องแข็งแกร่งขึ้น
ถ้าคู่ต่อสู้มันแกร่ง มองดูวงแหวนนี่ให้ดี พวกเราก็ต้องแกร่งขึ้นบ้างสิ พอฉันพูด one two จังโก้พวกแกจะแกร่งขึ้น จงแข็งแกร่งขึ้น แผลจะหายเป็นปลิดทิ้ง จงแข็งแกร่งขึ้น ปันเธอ จังโก้ จ้า
จากนั้นพวกลูกน้องก็วิ่งเข้ามาหาลูฟี่อย่างบ้าคลั่ง
ลูฟี่ นี่นายก็โดนมนต์สะกดกับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย
แต่กลายเป็นว่าลูฟี่ก็ถูกสะกดจิตให้แข็งแกร่งขึ้นเหมือนกัน แล้วลูฟี่ก็เลยใช้ท่าหมัดปืนกลยางยืดเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง
ชกแหลก
และในขณะที่ลูฟี่กำลังจะจัดการกับจังโก้นั้น จังโก้ก็ได้สะกดจิตให้ลูฟี่นั้นหลับไป
เฮ้ยไอ้แมวไป นี่นี่
ไม่ใช่ มันคิดจะเอาไอ้นั่นมาฟาดใส่พวกเรา
และ หน่อยพอฉันพูด one two จังโก้แกจะหลับ One two จังโก้
หลังจากนั้นจังโก้ได้ปล่อยให้พี่น้องเนียบันมาจัดการกับโซโล ซึ่งโซโลก็ทำได้เพียงแค่ตั้งรับ เพราะว่าดาบของเขานั้นถูกพี่น้องเนียบันขโมยไป
เนียบัน
เนียบันมาแล้ว
มาแล้ว
รับได้สวยนี่นาขนาดฉันสวมวิญญาณแมวแล้วแท้ๆมีอะไรหายไปอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
เกะกะแฮะ ของพวกนี้
อะไรกัน อีอะอะ
ได้เลยครับ กระป๋องเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย